ชาวราศีพิจิกขาเดือนนี้นะในเรื่องของ energy ไพ่เกี่ยวกับการงานของคุณ หลายๆคนอาจจะเจอในเรื่องของการ ปวดหัวปวดใจจากการตัดสินใจของตัวเองนะคะเดือนนี้นะต้องบอกก่อนนะพลังที่ปรากฏตรงนี้เองนะคะเน้นไปในทิศทางชี้ไปในทิศทางที่ว่า ถ้าก่อนหน้านี้ชาวราศีพิจิกเองมีการ กำลังจะตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่รู้อะ คือไพ่มันขึ้นว่าเมื่อไม่นานมานี้คุณตัดสินใจแล้วในเรื่องนั้นนะเช่นสมมุตินะ คุณไปเจอที่ที่ที่ทำงานที่หนึ่งแล้วคุณดูแบบเฮ้ย ตึกมันได้เลยมันดูโอ่โถงอ่ะมันดูอลังอ่ะสถานที่ทำงานมันดูอลังเวอร์วังอลังการชื่อเสียงมันอีกอะไรอีกนะแล้วคุณบอกมันคงโอเคแหละถ้าเราได้ไปเป็นหนึ่งในนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะจากไพ่ที่ปรากฏณเวลานี้คุณได้เป็นหนึ่งในนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่พอเป็นหนึ่งในนั้นปุ๊บคุณรับรู้ได้เลยทันทีว่า เรา เราเราพาตัวเองมาเจออะไรวะเนี่ย <laughs> คุณเกิดความรู้สึกอย่างนี้กับตัวเองนะคะไพ่มันขึ้นแบบนี้เลยนะการทำงานเดือนนี้นะสิ่งหนึ่งที่อยากสะท้อนจากพลังงานไพ่ก็คือว่า อย่าหลงรูป ของมันนะ อย่าหลงภาพลักษณ์ที่มันดูเวอร์ดูวังดูอลังการเดือนนี้นะ สมมุติก็ตาม มีใครก็ตามมาดีลงานกับคุณสมมุติคุณเป็นเซลล์อะพี่ใช้คำนี้ก็แล้วกัน แล้วมีคนมาดีลงานกับคุณแล้วเขาบอกว่าเขามาจากบริษัท ชื่อนี้จุดๆๆคุณแบบเฮ้ยบริษัทใหญ่ ถ้าปิดดีลได้คือแบบ แหลมเลยคนนี้แจ่มนะมันชีวิตมันจะแบบ เปิดแบบยิ่งกับจุดพลุปีใหม่อีกอ่ะเหมือนสมมุตินะคุณรู้สึกแบบนี้เลย แต่พอคุณดีลงานเข้าไปจริงๆคุณเพิ่งรู้ว่าอ่ะเรือหายแล้วอะไรวะเนี่ย <laughs> คุณนึกออกไหมคุณจะเกิดความรู้สึกแบบนี้เลยว่าแบบ ฮะ มันคืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้ระวังอะไรแบบนี้ให้ระวังภาพลักษณ์ที่มันดูดีให้ระวังสิ่งภายหลอกสิ่งภายนอกที่มันเย้ายวนตาคุณที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าถ้าคุณได้ไปดีลงานด้วยถ้าคุณได้ไปอยู่ตรงนี้ถ้าคุณได้ไปทำตรงนี้มันจะต้องใช่มันต้องเป๊ะมันต้องนู่นมันต้องนี่มันต้องนั่นอ่ะ ไพ่บอก พึงระวังสิ่งที่มันลวงตาแบบนี้ในเรื่องของการทำงานในรอบของเดือนนี้นะคะหรือมีใครมา offer อะไรบางอย่างเช่นคุณอยู่ที่ทำงานเดิมคุณคุณทำงานตำแหน่งนี้แล้วมีคนมาบอกว่าน้องย้ายมาทำงานที่พี่ดีกว่านี่ตึกพี่ใหม่ตึกใหม่ตึกอะไรอลังการชื่อเสียงพี่มีนะนะอยู่ในอยู่ในอยู่ในสายธุรกิจนี้มากว่ากี่ปีแล้วก็ไม่รู้อย่างเงี้ยนะคะแล้วมีการ offer ตำแหน่งให้คุณอย่างเงี้ยคุณมีความรู้สึกเออ รับหน่อยดีกว่านะคะไพ่บอกว่าให้ระวังการตัดสินใจ ของตัวเองที่จะนำมาซึ่งความปวดหัวความเซ็ง การเผชิญปัญหาด้วยตัวเอง คนอื่นไม่ได้ทำ ไพ่ขึ้นอย่างนี้นะ ไม่ใช่คนอื่นดึงทึงลากแขนเราไปแต่มันมาจากการที่เราไปแล้วไปยืนแบบเฮ้ยเราคู่ควรกับตรงนี้เนี่ยคือที่ของเราแล้วพอถึงเวลาเรากระโจนเข้าไป กระโจนไปแล้วยังไงคะทีนี้ติดบ่วงเรียบร้อยออกไม่ได้อ่ะออกไปงานใหม่ยังไม่มีบ้างอะไรบ้างนะไพ่บอกให้ระวังปัญหาเหล่านี้นะคะสองการการทำงานในรอบของเดือนตุลานี้ตุลาคมนี้คุณจะเจอภาวะพวกมากลากไปค่ะเช่น คุณไม่เห็นด้วยหรอกคุณส่งความเห็นไปแล้วคุณคัดค้านแต่อีก สี่ห้า คนเขาบอกจะเอาแบบนี้ เสียงคุณคือแทบจะเป็นศูนย์เลยเพื่อนกลบมิดเลยแล้วเขาก็บอกไม่รู้เอาอย่างนั้นต้องทำอย่างที่ทุกคนบอกแล้วคุณก็ขัดไม่ได้นะคะการทำงานมันจะเจอ feel ประมาณอย่างนี้เลยคือพวกมากลากไปหรือต้องตามน้ำแย้งไปแล้วก็ไม่ได้ก็เขาทำกันอย่างนี้ก็ต้องตามน้ำเข้าไปก็ต้องทนไปอย่างนี้แหละเออนะคะ feel อย่างนี้นะคะฉะนั้น เดือนนี้ทำอะไร อย่าเพียงแค่ความรู้สึกว่าว้าวนะคะบี้ขอใช้คำนี้นะคุณอย่าเพิ่ง get แค่เพียงความรู้สึกว่าว้าวเฮ้ยเอออันนี้มันใช่ มองมันให้ลึกนะใช้คำนี้เลยก็แล้วกันนะคะเพราะมันมีโอกาสที่เราจะปวดหัวจากการตัดสินใจของเราเองในเรื่องที่เกี่ยวกับการงานนะคะนะอ่ะทีนี้มาดูการเงินกันนิดนึงค่ะเดือนตุลาคมนี้เป็นยังไง โอ้โห การเงินเดือนนี้ feel feel ช็อปฉ่ำ <laughs> นะ การงานช่างมันแต่การเงินเนี่ย feel ช็อปฉ่ำเลยเห็นปุ๊บ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะมีการ invest ลงทุนอะไรบางอย่างกับตัวเองไม่รู้ในเรื่องของการดู glam ดู glam นะคะ <laughs> นะในการดู glam ดูแบบดู luxu ดูมีความวิบวับนะคะ คนเห็นแล้วมีความรู้สึกแบบโอ้ผู้หญิงคนนี้ taste ดีอ่านะอยากเป็นคน taste ดีในพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าอะไรเงี้ยนะ มันเป็น feel อย่างนี้เกิดขึ้นคือมีเกณฑ์ที่คุณจะซื้อของแพงอ่ะบี้ใช้คำนี้ก็แล้วกันนะเดือนนี้มันมีเกณฑ์นี้เกิดขึ้นแสดงว่าหมายความว่าไงการเงินมีความนิ่งในระดับหนึ่งค่ะคือคำว่านิ่งในที่นี้หมายความว่ามันเสถียรนะคะไม่ใช่คำว่านิ่งคือแบบมันไม่เคลื่อนไหวนะ คำว่านิ่งในกรณีนี้ที่สะท้อนออกมาคือมีกำลังอ่ะมีกำลังในการจ่ายมีกำลังในการใช้นะคะฉะนั้นเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ซื้อของฉ่ำหน่อยค่ะแต่จะเน้นหนักไปในของที่เป็นของแพงของหรูของแกลนของแกรมนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรหนึ่งบางคนคือลงทุนไปกับเอาเงินไปลงทุนกับเรื่องของอาคารบ้านเรือนที่มีความอลังโอโถง grand glam glam อะไรก็แล้วแต่เถอะนะ สองลงทุนกับเสื้อผ้าหน้าผมตัวเองปรับ look ให้ดูมีความเป็นแบบเอ่อ taste ดีนะคะ luxu อะไรแบบนี้อย่างที่บอกไปที่แซวไปเมื่อกี้นะมันจะมีความตรงนี้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ซื้อของเข้า ใน ในบ้านตัวเองหรือว่าในในที่ที่ตัวเองจะต้องอยู่อ่ะคือมีการซื้อของซื้ออะไรเข้ามาเยอะแยะฉ่ำนะเปลี่ยนในเรื่องของ look การแต่งกายอะไรของตัวเองไปเลยเหมือนกันตรงนี้เท่าที่ดูนะคะมีตรงนี้เกิดขึ้นนะทีนี้มาดูพลังงานในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกเดือนตุลาคมนิดนึงนะคะ เดือนนี้นะคะใช้เวลาเอาอย่างนี้กับเอาอย่างนี้ก่อน ถ้าเป็นคนโสดนะเดือนนี้ก็จะใช้เวลาไปกับคนใกล้ตัวเช่นเพื่อนฝูงของตัวเองหรือคนในครอบครัวเดียวกันบี้เห็นใน feel นั้นเป็นหลักนะคะสองอาจจะมีการได้เจอได้เจอคนที่แบบเป็นคนที่วัยดูอ่อนกว่าเรา นะคะเป็นคนที่แบบเด็กกว่าเราอ่ะเออเป็นคนโสดโสดพิจิกเจอเด็กกว่าอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็มีความรู้สึกเอ็นดูแต่เป็นเด็กที่แอบดื้อเป็นเด็กที่แอบดื้อแอบไม่ฟังเราแล้วเราก็จะรู้สึกแบบเออ ไม่รู้ยังไงแต่เราชอบ feel คนดื้อคนขัดใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณอาจจะมีโอกาสไปเจอคนอะไรในลักษณะแบบนี้นะคะทีนี้คนมีคู่ค่ะนะคะเดือนนี้เองบี้มองว่าการโฟกัสของชาวราศีพิจิกจะปักหมุดไปกับเรื่องของเด็กและบริวารโฟกัสกับเรื่องลูกเป็นหลักเลยนะคะเดือนนี้จะอาจจะไม่ได้ค่อยให้น้ำหนักกับคู่เท่าไหร่นักแต่มันจะหันเหไปในเรื่องของบุตรและบริวารเป็นหลักนะคะเช่นใช้เวลากับลูกซะเป็นหลักแทนที่จะแบบว่าเอ้ยไปใช้เวลากับแฟนมากหน่อยหรืออะไรไม่ไม่ไพ่ที่ขึ้นตรงนี้เองปรากฏไปในลักษณะที่ว่าแบบจะใช้เวลากับเด็กอะกับคนที่เด็กกว่านะคะเอ่อลูกเอยหลานก็ได้อะเออบริวารที่เป็นเด็กนะคะจะใช้เวลากับ คนตรงนี้มากกว่านะคะแล้วก็จะมีความใส่อกใส่ใจเป็นพิเศษนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์กับเรื่องของบริวารนะคะช่วงเดือนตุลาคมนี้นะทีนี้ มาดู สุขภาพปิดท้ายของชาวราศีพิจิกในเดือนตุลาคมนี้นิดนึงค่ะ เป็นยังไงเป็นยังไง <laughs> โอเคเมื่อกี้แกรนในเรื่องของการเงินไปแล้วนะคะอันนี้ grand eating นะคะไม่ใช่ grand opening นะกินฉ่ำเลยคุณ เดือนนี้เป็นเดือนที่ spoil ตัวเองสุดฤทธิ์ในเรื่องของการกินน่ะฉะนั้นระวังสุขภาพ ที่มันเกี่ยวข้องกับอาหารการกินนิดนึงค่ะระวังในเรื่องของลำไส้นะคะย่อยยากย่อยไม่ทันเออกินอาหารย่อยยากย่อยไม่ทันนะคะระวังภาวะระวังภาวะที่เกี่ยวกับไขมันนะคะในร่างกายคอเลสเตอรอลต่างๆนะคะระดับไขมันในร่างกายไตรกลีเซอไรด์อะไรพวกนี้นะคะ ระวังในเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวกับระบบการทำงานของ ลำไส้ระบบทางเดินอาหารนะคะน้ำหนักตัวนะคะทะยานกันหน่อยเดือนนี้นะคะเพราะว่าไพ่ปรากฏเลยว่าคุณ enjoy eating มากอะอินกินฉ่ำเลยนะคะดูจากตรงนี้นะคะแล้วก็จะ spoil ตัวเองค่อนข้างสุดฤทธิ์นะในเรื่องของอาหารการกินเรื่องของ entertain ตัวเองนะคะฉะนั้นเดือนนี้ไปบอกแล้วนะให้ไประวังในเรื่องของอะไรบ้างแล้วก็ภาวะเกี่ยวกับเบาหวานนะคะน้ำตาลในเลือดอะไรพวกนี้ไประมัดระวังด้วยนะโอเคค่ะและนี่คือพลังงานนะคะพลังงานไพ่นะที่สะท้อน แนวโน้มชีวิตของชาวราศีพิจิกในรอบของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ